ค่ะในช่วงนี้นะคะ ขอความกรุณาคณะสงฆ์ที่ด้านหน้าได้เลยค่ะ ขณะนี้ พระคุณเจ้าซิริโอสิริพงษ์จรัสศรี ได้มาถึงบริเวณพิธีเรียบร้อยแล้วค่ะ
บทเพลงก้าวไปหาพระองค์
ในสันติร่วมจิตใจเดียวเราก้าวเดินไปหาพระองค์ รักกลมเกลียวในพระเมตตาก้าวไปหา พระองค์ รวมชุมนุมในรักของพระทรงท่านเราผูกพันไว้ในศรัทธา ด้วยพระองค์โปรดชี้มันข้าเดินหน้าก้าวไปหา พระองค์ ยามแปรปรีหรือมีทุกข์ล้น เราก้าวเดินไปหาพระองค์ ยามกังวลหรือมีความหวังก้าวไปหา พระองค์ รวมชุมนุมในรักของพระทรงท่าน เราผูกพันไว้ในศรัทธา
ลำดับแรก ขอเรียนเชิญคุณพ่อเจ้าอาวาส คุณพ่อประสานพงศ์สิริพัฒน์ กล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธี และขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธี พระคุณเจ้า สิริพงษ์จรัสศรี กล่าวแสดงความยินดี และประกอบพิธีเปิดอาคารอภิบาลตามลำดับ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
กราบเรียนพระคุณเจ้าซินวิโอสิริพงษ์จรัสศรีที่เคารพ ในนามของคณะกรรมการการจัดสร้างอาคารอภิบาลอาสนวิหาร ขอกราบขอบพระคุณพระคุณเจ้าซินวิโอสิริพงษ์จรัสศรี พระสังฆราชประจำสังฆมณฑลจันทบุรี ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดและเสกอาคารอภิบาล อาสนวิหารพระนางมารียาปฏิสนธินิรมนจันทบุรี ซึ่งการจัดสร้างในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อใช้ประโยชน์ในการจัดดำเนินกิจกรรมของหน่วยงาน องค์กรทั้งในชุมชนภายในและภายนอกอาสนวิหาร ในการดำเนินการครั้งนี้ ใช้เวลาในการจัดสร้างและปรับภูมิทัศน์ หก เดือน งบประมาณจำนวน สามล้านห้าแสน บาท โดยได้รับความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของคริสตชนผู้มีจิตศรัทธาจากหน่วยงานและบุคคลดังต่อไปนี้ หนึ่ง คุณนพรัตน์ วัชนินจำหน่ายผลจำนวน หนึ่งล้านห้าแสน บาท อุทิศให้คุณพ่อยอแซฟวันลบจำหน่ายผล ซีมอนถนอมอนาฟอนจำหน่ายผล สอง คณะรักกังเขนแห่งจันทบุรี ห้าแสน บาท สาม โรงเรียนสตรีมารดาพิทักษ์จันทบุรีผู้ปกครองครูและนักเรียน สองแสน บาท คุณแสงชัยอภิชาติธนพัฒน์ สองแสน บาท คุณกู้เกียรติผ่องพักไตรสิริเจริญ หนึ่งแสน บาท คุณสุรีพงสวัสดิ์ หนึ่งแสน บาท เจ็ด บริษัทเอกดำรงเทรดดิ้งจำกัด ห้าหมื่น บาท แปด บริษัทมาสด้ามหาราชจำกัด ห้าหมื่น บาท เก้า คุณพ่อเฉลิม คุณพ่อเสกสมกิจมงคลและครอบครัวกิจมงคล ห้าหมื่น บาท จึงขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธี กล่าวให้โอวาทและประกอบพิธีเปิดอาคารอภิบาลอาสนวิหารพระนางมารียาปฏิสนธินิรมลจันทบุรี ทั้งนี้เพื่อเป็นเกียรติและเป็นสิริมงคลต่อไป ขอกราบเรียนเชิญครับ
คุณพ่อประสานพงศิริพัฒน์ เจ้าวาดอาสนวิหาร บรรดาคุณพ่อ นักบวช คณะกรรมการสภาภิบาล ผู้มีเกียรติและพี่น้องคริสตชนทุกคน ก็วันนี้ เป็น วัน สำคัญ ณ ที่นี้เรามาร่วมพิธีเปิดและเสกอาคารอภิบาลอาสนวิหารพระนางมารีปฏิสนธินิรมลจันทบุรี เพื่อใช้ในวัตถุประสงค์ต่างๆของอาสนวิหาร ตามที่ได้รับฟังคำกล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์การจัดสร้างอาคารอภิบาล ขอชื่นชมและแสดงแสดงความยินดีกับคุณพ่อเจ้าวัดคุณพ่อประสานคณะกรรมการสภาภิบาลทุกท่าน ขอบคุณต่อผู้ให้การสนับสนุนช่วยเหลือทุกหน่วยงานองค์กรและ พี่น้องคริสตชนทุกคนที่ได้เห็นความสำคัญของการจัดดำเนินการสร้างอาคารอภิบาลแห่งนี้ ที่สำคัญคืออาคารนี้จะส่งผลให้ผู้ที่ได้ใช้ประโยชน์ ทุกองค์กรทุกหน่วยงานทั้งชุมชนภายในและภายนอกของอาสนวิหาร ได้รับ ผล จากการใช้อาคารอีกทั้งยังเป็นการสร้างความเจริญให้แก่อาสนวิหารและชุมชนแห่งความเชื่อแห่งนี้สืบไป ขอขอบคุณอีกครั้งในน้ำใจดีของทุกคนและขอพระแม่มารียาปฏิสนธินิรมลองค์อุปถัมภ์ของอาสนวิหารโปรดอำนวยพรให้แก่ผู้ที่มีจิตใจดีงามที่มีส่วนร่วมในการอนุเคราะห์ครั้งนี้ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วขอเปิดอาคารอภิบาลอาสนวิหารพระนางมารียาปฏิสนธินิรมลจันทบุรีณบัดนี้
ค่ะ และในโอกาสนี้ พระคุณเจ้าซิริโอสุริพงษ์จรัสศรีก็จะกดปุ่ม นะคะเพื่อเป็นสัญลักษณ์การเปิดอาคารอภิบาลเชิญปล่อยลูกโป่งได้เลยค่ะขณะนี้อาคารอภิบาลอาสนวิหารพระนางมารียาปฏิสนธินิรมลได้เปิดขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ ค่ะ ก็เป็นภาพนะคะแห่งความทรงจำเป็นภาพแห่งประวัติศาสตร์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นภาพของความร่วมแรงร่วมมือร่วมใจของสัตบุรุษและท่านผู้มีเกียรติที่ได้ให้ความอนุเคราะห์ในการจัดสร้างอาคารอภิบาล ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านประธานในพิธี ท่านซิริโอสุริพงษ์จรัสศรีไว้ณโอกาสนี้ด้วยค่ะ ในลำดับต่อไป จะเป็นวัจนะพิธีกรรมเสกอาคารอภิบาลพระคุณเจ้าก็จะพรมน้ำเสกอาคารในช่วงเวลานั้นขอเชิญผู้เข้าร่วมพิธีร่วมร้องเพลง บ้านเราค่ะ
เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต ชาวเรารับความช่วยเหลือในพระนามพระเจ้า ผู้ทรงสร้างฟ้าและดินพระเจ้าสถิตกับท่าน ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้า พระองค์ตรัสสั่งบรรดาพระสาวกว่า เมื่อท่านเข้าไปบ้านใด ก็จงสวดขอสันติสุขแก่บ้านนั้น ข้าพเจ้าวอนขอให้อาคารอภิบาล แห่งนี้ มีบรรยากาศความสุขความสงบเรียบร้อย เพื่อใช้รวมบรรดาสัตบุรุษ ขอพระองค์ทรงคุ้มครองทุกคนที่ใช้อาคารอภิบาลนี้ โปรดให้พวกเขามีความปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง ให้เปี่ยมด้วยพระคุณแห่งความรู้ความปรีชาความยำเกรงพระองค์ เป็นคนดีมีความศักดิ์สิทธิ์ เพื่อเชิดชูเกียรติของพระองค์ เหตุฉะนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลายวิงวอนขอพระองค์ทรงอวยพรและเสก อาคารอภิบาลนี้ให้ศักดิ์สิทธิ์ไป และขอให้เทพสวรรค์คอยปกปักรักษาทั้งอาคารและผู้ที่ใช้อาคารนี้ทุกคน ขอให้พวกเขาทำแต่สิ่งที่พอพระทัยพระองค์โดยบำเพ็ญคุณธรรมต่างๆ เพื่อสักวันหนึ่งพระองค์จะต้อนรับเขาเข้าในบ้านพระบิดาของพระองค์ พระองค์ผู้ทรงดำรงชีพและครองราชย์เป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวกับพระบิดาและพระจิตตลอดนิรันดร
อาเมน บทเพลงบ้านเรา
บ้านเรา ขอพระมารดารับเป็น นางพญา โปรดคุ้มครองกรุณา บ้านเรา บ้านเรา โปรดเป็น นางพญาเจ้าให้เรา ภาวนา โปรดปราณีมีเมตตา บ้านเรา บ้านเรา
ค่ะในช่วงนี้นะคะก็ขอเรียนเชิญท่านผู้มีจิตใจดีงามผู้ให้ความอนุเคราะห์ในการบริจาคทรัพย์ที่ด้านหน้าของ พระคุณเจ้านะคะท่านอุปสังฆราชคุณพ่อสมศักดิ์นามกรท่านเจ้าอาวาสและที่สำคัญพระสังฆราชผู้อาวุโสพระสังฆราชเทียนชัยสมานจิต นะคะก็ขอเรียนเชิญที่ด้าน หน้าเพื่อที่ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกและขอขอบพระคุณในน้ำจิตน้ำใจอันดีงามของท่านด้วยค่ะ อาคารอภิบาลก็จะเป็นสถานที่แห่งความศักดิ์สิทธิ์สถานที่ที่ หน่วยงานองค์กรต่างๆจะมาร่วมประกอบกิจกรรมเพื่อพิธีที่อันเป็นประโยชน์ต่อชุมชนอันเป็นประโยชน์ต่อสังคมค่ะ ค่ะและภาพนี้นะคะก็จะเป็นภาพแห่งประวัติศาสตร์ของทุกๆท่านของอาสนวิหารที่ควรค่าแก่ความทรงจำ นะคะ สำหรับทุกๆท่านเมื่อท่านได้เห็นอาคารนี้หมายถึงว่าท่านได้เป็นส่วนหนึ่งที่ได้เนรมิตอาคารแห่งนี้ขึ้นมาเพื่อสังคมด้วยจิตอาสาของท่านด้วยความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของสัตบุรุษ ทุกๆคนด้วยค่ะ ค่ะและในช่วงนี้นะคะก็จะเข้าสู่ช่วงของอ่าการที่จะ เป็นการตั้งแถวตั้งขบวนนะคะเพื่อความ สมบูรณ์นะคะเพื่อความ เรียกได้ว่าภาคภูมิใจของคริสตชนทุกท่านเข้าสู่ อาสนวิหารของเราซึ่งในวันนี้นั้นก็จะมีโอกาสสำคัญสำคัญหลายโอกาสด้วยกันนะคะในการฉลองวัดปีนี้เรียกได้ว่าเมื่อท่านมาแล้วก็สามารถที่จะ ได้เห็นกิจกรรมหลายๆกิจกรรมด้วยกันในวันนี้ค่ะค่ะในวันนี้นะคะก็ขอเรียนเชิญนะคะ ค่ะกางเขนเทียนหน้าสุดนะคะกางเขนเทียนหน้าสุด หลังจากนั้นเป็นผู้ช่วยพิธีกรรมหรือเด็กช่วยมิสานะคะขอความกรุณานะคะได้ยินเสียงนี้แล้วก็ เรียกได้ว่าเราจัดระเบียบการจราจร